สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องวันใหม่คลินิกนะคะอ๋องมีนัดเสริมหน้าอกกับคุณหมอปิติค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะ วันนี้มา admit ก่อนผ่าตัด 1 วันค่ะ เรามาถึงที่นี่ก็อันดับแรกเราไปที่แผนกฉุกเฉินเลย แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลกับคุณหมอได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะวัดความดัน แล้วก็ซักประวัติเรานะคะ แล้วก็เข้าห้องไปเอ็กซเรย์ค่ะ แล้วก็จากนั้นเขาก็พาเราขึ้นมาบนห้องเลยค่ะ ห้องที่อ๋องอยู่นะคะ ก็เป็นห้อง VIP นะคะ กว้างมากเลยนะคะ ห้องก็จะแบ่งเป็น2โซนนะคะ จะมีโซนห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีโซนห้องนอนค่ะ ใครที่มีญาติมาเฝ้านะคะ ก็สามารถอยู่ได้กว้างขวางสบายมากเลยค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอตัวไปพักผ่อนกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ บาย ด้วยความเราตัวสูงมันก็ดูแบบกระโดกกระเดกไปเลย เพราะมันไม่มีอะไรเลย จริงๆอยากได้ที่ มัน ใหญ่ขึ้นหน่อย
ผ่าตัดเสร็จแล้วค่ะทุกคน เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมาเลย อันนี้ตอนนี้เพิ่งฟื้นจากยาสลบ ก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ แค่ตึงๆนิดหน่อย เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นไปพักที่ห้องได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หิวท้องร้องจอกๆเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ร้อยดีนะครับไม่มีอะไรใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อแล้วก็แผลก็ไม่ใหญ่หรอกครับ จ้ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนบราให้
ก็ขึ้นมาที่ห้องพักแล้วนะคะ ผ่าตัดเพิ่งเสร็จไป อาการมึนยาสลบก็ดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ก็แอดมิดอีก1คืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ บาย
สวัสดีค่ะ
วันที่สองแล้ว
สวัสดีค่ะ ลุกนั่งเองเดินเข้าห้องน้ำอะไรเองได้หมดเลย พอใส่ support bra แล้วมันกระชับขึ้นอะไรเงี้ยเดินได้คล่องแบบ
อืม
เหมือนแทบจะเป็นปกติได้เลยเป็นการผ่าตัดใหญ่ครั้งแรก แล้วก็ดมยาสลบครั้งแรก ตอนแรกก็ตอนที่คุณหมอเข็นเข้าไปในห้องผ่าตัดก็คุณหมอบอกว่านับ1ถึง10นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตื่นมาก็จะมีหน้าอกเลย นี่นับ1ยังไม่ถึง5เลยครับ หลับแล้ว คือเหมือนแค่ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำค่ะ เหมือนแค่แบบแป๊บเดียวคุณหมอก็มาปลุกก็แบบผ่าตัดเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับ Mentor Ultimate ตัวนี้นะคะเขาจะมีรับประกันให้ก็คือจะเป็นสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุแบบ ซิลิโคนรั่วซิลิโคนแตกอะไรเงี้ยเขารับผิดชอบแบบรับประกันให้ตลอดชีวิตเลยค่ะ แต่จริงๆก็มั่นใจว่าน่าจะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าแบบบางทีมันเกิดผิดพลาดอะเนาะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้จะสบายใจกว่า วันนี้มาอัปเดตนะคะ ตอนนี้หน้าอกก็ได้ครบ 3 เดือนแล้วค่ะ ทรงเข้าที่มากๆแล้วค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็แจ้งว่าครบ 3 เดือนหน้าอกเขาก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากแล้ว ทรงเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็อ๋องก็รู้สึกว่าอ๋องโอเคกับทรงนี้มากๆค่ะ เขาดูเป็นธรรมชาติ ดูแบบนิ่มขึ้น แบบรู้สึกว่ามันดีมากๆเลย ในส่วนเรื่องของการผ่าตัดนะคะ ซิลิโคนที่อ๋องเลือกเสริมนะคะอ๋องก็เลือกเสริมเป็น Mentor Ultimate เราผ่าตัดที่โรงพยาบาล อยู่เป็นห้อง VIP ของโรงพยาบาลด้วย ได้พัก 3 วัน 2 คืนค่ะ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วอ๋องก็จะได้นวด 5 ครั้ง แล้วก็เลเซอร์ 5 ครั้ง ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็คือรวมอยู่ในแพ็กเกจเดียว ถือว่าจ่ายครั้งเดียวจบคุ้มสุดๆเลยค่ะอ๋องจับ Mentor Ultimate นี่ทำให้อ๋องรู้สึกว่าแบบเอ้ยอ๋องอยากได้อันเนี้ยมันนุ่มมากๆ แล้วก็อ๋องรู้สึกว่าตอนนี้ที่ใส่เข้าไปแล้ว แล้วยิ่งเราทำการนวดแล้ว แล้วก็ตอนนี้คืออยู่มา 3 เดือนแล้ว เรารู้สึกว่าเขาดูเป็นธรรมชาติ คือไม่โดนจับ ไม่รู้สึกว่ามันมีขอบมีอะไรเลยค่ะ แล้วก็นิ่มมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ทำหน้าอกมานะคะอ๋องใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ เวลาลองเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเราไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยต้องมีบาร์ต้องมีฟองน้ำเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจหรือว่าลังเลอยู่ที่จะทำการเสริมหน้าอกนะคะ ก็ลองเข้ามาศึกษาวันใหม่คลินิกดู ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ลองทักเข้ามาจองคิวขอพบคุณหมอได้ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน คิดไม่ผิดจริงๆค่ะ ที่เลือกเสริมหน้าอกกับคุณหมอปิติที่วันใหม่คลินิกค่ะ